สวัสดีครับ กู๊ดคาร์ เซ็นเตอร์ นะครับ เย็นนี้เรามีสุดหล่อราคาเบาๆมารีวิวให้ชมนะฮะ กับ Ford Fiesta หนึ่งจุดห้า Sport ปี สองพันสิบห้า ตัวท็อปนะฮะ คันนี้เป็น สี่ ประตูตัวท็อป สีฟ้าน้ำทะเลสวยๆ พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ด้านท้ายก็มีสปอยเลอร์นะฮะ มีเซ็นเซอร์ถอย สาม ตำแหน่ง สัญลักษณ์ S Sport สีโดยรวมนี่ผมตีให้เลย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ฮะ รถสวยนะครับ พร้อมใช้ มือเดียวป้ายแดง เรามาดูข้างในกันนะฮะ คันนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับ เบาะนั่งก็เป็นแบบสปอร์ต เบาะโดยรวมสวยนะครับ สภาพเบาะนี่ผมตีให้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่งสบายโอบกระชับตัว คันนี้ แอร์แบ็กคู่หน้า เครื่องเสียงเล่น เอ็ม พี สาม ได้นะฮะ เสียบ ยู เอส บี ได้ มีระบบสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะครับ แต่สั่งเป็นภาษาอังกฤษ ตัวนี้นะฮะ เกียร์ Power Shift หก Speed นะฮะ ช่องเสียบ ยู เอส บี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ควบคุมเครื่องเสียง คันนี้เลขไมล์น้อยฮะ วิ่งแค่แสนสองพันโลเอง วิ่งน้อยมากครับ ไมล์แท้เลย ตัวนี้ก็เป็นไฟฟ้าทั้งคัน พามาดูด้านหลังกัน อ่า คันนี้ผมติดฟิล์มให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับ หกสิบรอบคันเลย ด้านหลังเบาะสวยครับ สะอาดไม่โทรมไม่มีขาดเลยฮะ สมบูรณ์มาก อ่ะ หลังคาโอเคฮะ มีไฟเพดาน รถส่วนใหญ่ใช้แค่สองคนข้างหลังไม่ค่อยมีคนนั่ง เบาะหลังพับได้นะครับ พับแล้วกว้าง มาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายมีตกแต่งอ่ะ สเกิร์ตนะฮะ มีชุดสปอยเลอร์ ตัวสี่ประตูนี้กว้างมาก ใส่ของได้เพียบเลยฮะ คนไปนอนได้เลยนะฮะ ยางอะไหล่มีครบนะครับ ยางอะไหล่นี้ไม่เคยลงพื้นเลยฮะ เห็นไหม สียังติดอยู่เลย อ่า ยางเดิมจากโรงงานเลย รถเดิมนะฮะ ซอกเดิม ซ้ายขวาเดิมนะ การันตีไม่มีชน ไม่เคยติดแก๊สนะ คันนี้ใช้น้ำมันอย่างเดียว อ่า ยาง อันนี้คือล้อแม็กคู่ตัวขอบ สิบหก นิ้วนะครับ มากับยางกู๊ดเยียร์ ยางกู๊ดเยียร์นี่ก็ดอกเท่าที่เห็นนี่ วิ่งได้เป็นปีนะฮะ อ่า ถือว่าลึกดอกตีไปเลย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า นี่มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะฮะ ชุดด้านหน้าก็หล่อๆครับ แต่งมาให้ครบเลยคันนี้สเกิร์ตรอบคัน เครื่องยนต์คันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะฮะ หนึ่งร้อยสิบกว่าแรงม้า เครื่องเดิมเดินนิ่ง รถเดิมนะฮะน็อตฝาโปรงยังไม่เคยแกะเลยโลโก้ฟอร์ดอยู่ครบหมด เนี่ย เดิมหมดครับคันนี้บอดี้เดิมการันตี ภาษีก็ยังไม่หมดฮะหมดเมษานู่นฮะปลายเมษาเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน แผงประตูก็สวยอยู่ครับ เบาะฝั่งคนขับ ด้านข้างนะอ่า ไม่โทรมครับเจ้าของรักษาดีรถบ้านเราคัดสภาพทุกคันนะฮะ ไม่โทรมแน่นอน รถสวยตามรีวิวเลยฮะ เบาะพับได้ทั้งสองฝั่ง พับได้กว้างเลย เดี๋ยวเข้าไปนั่งให้ดูนะสำหรับ ด้านหลังก็ถือว่า เหลืออีกเป็นคืบนะฮะ ภายในเฟสต้านี่ ดูสปอร์ตอยู่นะฮะ ผมว่าดูสวยกว่า City Vios อีก มีช่องวางแก้ว รถสวยน่ารักนะครับสีสวย ท่านใดสนใจครับมองหารถราคาเบาๆลองดูคันนี้เป็นตัวเลือกนะครับ Ford Fiesta หนึ่งจุดห้า Sport ตัวท็อปปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สี่ ประตูพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะฮะ ออกป้ายแดงตัวนี้ก็ เจ็ดแสน นะฮะเราเสนอขายแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นโหราคานี้โคตรคุ้มเลย ร้านอยู่ติดการไฟฟ้าอำเภอวังทองด้านซ้ายมือนะครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า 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 สี่ เก้า เข้ามาชมมาทดลองขับได้ครับ